คลอดกันออกมาแล้วครับ กับการประกาศของความนิยมตัวละครในอนิเมะโรงเรียนสอนฮีโร่เรื่อง My Hero Academia ประจำปี 2020 โดยมีอาจารย์โฮริโคชิ โคเฮ เป็นผู้เขียนเรื่องนี้ โดยสรุปพล็อตเรื่องของเรื่องนี้นั้นสำหรับคนที่ไม่รู้จักว่าเรื่องนี้เป็นการ์ตูนอะไร การ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวว่าที่เรื่องของฮีโร่โรงเรียนที่บ่มเพาะนักเรียนที่มีอัตลักษณ์ หรือคนที่มีพลังวิเศษนั่นเอง ให้กลายมาเป็นฮีโร่มืออาชีพ โดยการ์ตูนเรื่องนี้มีทั้งในฉบับมังงะและอนิเมะนะครับ โดยสรุปเนื้อหาของเรื่องนี้ผมจะอ้างอิงในฉบับอนิเมะเป็นหลักซะมากกว่า เนื่องในผมนั้นไม่ได้ติดตามในฉบับมังงะนั่นเอง โดยเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการทำ My Hero Academia Popularity Poll จาก Weekly Shonen Jump หรือแบบสำรวจความนิยมในตัวละครของเรื่องนี้จากฝั่งประเทศญี่ปุ่นในปี 2020 โดยผมจะหยิบยกทั้ง 20 อันดับมา ว่าคนในประเทศของเขานั้นมีความนิยมเหมือนกับบ้านเราหรือไม่ และจะมีตัวละครในดวงใจของเพื่อนๆบ้างไหม ไปชมกันครับว่าจะมีใครบ้าง โดยเริ่มจากอันดับที่ 20 เมียโก้ฮีโร่กระต่ายสายลุย ที่ได้คะแนนไป 492 คะแนน ซึ่งตัวละครนี้นั้นเป็นโปรฮีโร่ที่มีผลงานและความนิยมอยู่ในอันดับท็อป โดยรั้งอยู่ที่อันดับ 5 จากการจัดอันดับฮีโร่หลังการเกษียณของออไมนั่นเอง โดยอัตลักษณ์ของเธอคือกระต่าย เธอสามารถใช้ความสามารถทุกอย่างได้เหมือนกับกระต่ายในการเคลื่อนไหว โดยเธอสามารถใช้ความสามารถทุกอย่างได้เหมือนกับกระต่าย ทั้งการเคลื่อนไหว การได้ยินและการสังเกตเป้าหมายจากจุดเล็กๆ แต่ก็มีความเหนือชั้นกว่ากระต่ายมาก โดยเฉพาะความเร็วและพละกำลังที่เธอสามารถพัฒนาได้จากการโจมตีเฉพาะตัวเป็นพิเศษ ซึ่งความนิยมของเธอนั้นก็สามารถติดเข้ามาในชาร์ตของอันดับท็อปที่ 20 ได้นั่นเองครับ อันดับที่ 19 มิริโอะ โทกะตะ ได้รับคะแนนไปที่ 493 คะแนน เป็นนักเรียนชั้นปีที่ 3 ของโรงเรียน UA ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 สุดยอดของโรงเรียนนี้ที่มีความสามารถที่โดดเด่นที่สุด และเขาเองก็เป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องของคนที่เป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในโรงเรียนนี้อีกด้วย โดยความสามารถของเขานั้นสามารถทะลุสิ่งของต่างๆ ได้ ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับออไมเป็นอย่างมาก และได้เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการเสนอชื่อให้รับพลัง One for All จากออไมอีกด้วย และเขาเองก็ติดโผเป็นอันดับที่ 19 นั่นเองครับ อันดับที่ 18 โทโคยามิ ฟูมิคังเงะ ได้รับคะแนนไปที่ 502 คะแนน หนึ่งในนักเรียนห้อง 1A อัตลักษณ์ของเขาคือ Dark Shadow สามารถควบคุมเงาที่อาศัยอยู่ในร่างกายของเขาให้ออกมาต่อสู้ได้ เสมือนเงานั้นเป็นอีกหนึ่งตัวตนของเขาเองเลยทีเดียว และถ้าเขายิ่งอยู่ในที่มืดแล้วก็เงาของเขานั้นจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ก็ควบคุมยากเช่นกัน ซึ่งเขาเองนั้นได้ครองอันดับที่ 18 เอาไว้นั่นเองครับผม อันดับที่ 17 โทกะ ฮิมิโกะ ได้รับคะแนนไปที่ 606 คะแนน สาวซาดิสจากสมาพันธ์วายร้ายส่งเข้าประกวดครับ อัตลักษณ์ของเธอคือการเปลี่ยนร่าง ซึ่งเธอก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นใครก็ได้ โดยที่เธอนั้นต้องดื่มเลือดจากคนที่เธอนั้นจะเปลี่ยนร่างนั้น ซึ่งตัวเธอเองนั้นก็แอบปลื้มมิโดริยะพระเอกของเรื่องอยู่ไม่น้อย โดยสาวซาดิสคนนี้ได้รับความนิยมจากประเทศญี่ปุ่นไปที่อันดับที่ 17 นั่นเองครับ โดยอันดับที่ 16 อุรารากะ โอชาโกะ ได้คะแนนไปที่ 616 คะแนน สาวคู่จิ้นของมิโดริยะพระเอกของเรื่อง เป็นหญิงสาวผู้สดใสร่าเริงที่มักจะมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ อุรารากะต้องการที่จะเป็นฮีโร่เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือพ่อแม่ของตัวเอง โดยเธอมีอัตลักษณ์คือการควบคุมแรงโน้มถ่วง เธอสามารถสัมผัสสิ่งของหรือวัตถุต่างๆ หรือสิ่งมีชีวิตให้มีสภาพไร้แรงโน้มถ่วงได้ โดยเธอผู้นี้ได้รับความนิยมจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นไปที่อันดับที่ 16 นั่นเองครับ อันดับที่ 15 จิโร่เคียวกะ ได้คะแนนไปที่ 629 คะแนน สาวที่มีสีหน้าไร้อารมณ์อยู่ตลอดเวลา อัตลักษณ์ของเธอคือสายแจ็คหูฟัง เธอสามารถเสียบหูฟังที่ยื่นออกมาจากหูของเธอ และเสียบเข้ากับอะไรก็ได้ แล้วสามารถส่งคลื่นเสียงสั่นสะเทือนออกมาได้นั่นเอง โดยเธอนั้นก็รั้งอยู่ที่อันดับที่ 16 นั่นเองครับ อันดับที่ 14 ออไมได้รับคะแนนไปที่ 746 คะแนน นี่คือฮีโร่ที่เก่งที่สุดที่ออกมาพร้อมกับรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเขาเองนั้นเคยเป็นฮีโร่อันดับที่ 1 และถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ถ้านับถึงความนิยมในโลกของการ์ตูนของเรื่องนี้ ออไมนี่แหละก็คงที่จะครองตำแหน่งอันดับที่ 1 ของตัวละครที่ได้รับความนิยมเป็นแน่ โดยอัตลักษณ์ของออไมคือ One for All อัตลักษณ์นี้สามารถที่จะผัดถ่ายหรือโอนพลังให้กับคนใดคนอื่นก็ได้ โดยความสามารถของอัตลักษณ์นี้คือการกระจายพลังไปตามร่างกายให้แข็งแกร่งเหนือมนุษย์อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นประสาทสัมผัสทั้ง 5 ความเร็วเหนือเสียงนั่นเอง อันดับที่ 13 คามินาริเดนกิ ได้รับคะแนนไปที่ 905 คะแนน อัตลักษณ์ของเขาคือไฟฟ้าสถิต ซึ่งนี่เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเป็นอย่างมาก ในตอนที่เขาใช้อัตลักษณ์นี้นะครับ โดยอัตลักษณ์ของเขานั้นเมื่อใช้ไปถึงขีดความสามารถมากเกินไป จะทำให้เขานั้นอยู่ในสภาพที่เหมือนกับคนปัญญาอ่อน มีน้ำมูกไหล ตาลอย ซึ่งจะเห็นในภาพนั่นเองนะครับ โดยเขานั้นได้ครองตำแหน่งเป็นอันดับที่ 13 นั่นเอง อันดับที่ 12 ยาโอโยโรสุโมโมะ ได้รับคะแนนไปที่ 1,047 คะแนน หญิงสาวที่ได้รับเลือกให้เป็นรองหัวหน้าห้อง 1A โดยเธอผู้นี้นั้นมีความรู้และความคิดวิเคราะห์ที่แม่นยำ ซึ่งเธอเองนั้นได้ทำการทดสอบจนได้อันดับที่ 1 ของชั้น โดยอัตลักษณ์ของเธอคือการสร้าง เธอสามารถใช้เซลล์ไขมันที่สะสมเอาไว้ในร่างกาย สร้างวัตถุต่างๆ อะไรก็ได้ที่ออกมาเป็นสิ่งของได้นั่นเอง โดยสาวสวยผู้นี้นั้นได้ครองตำแหน่งอันดับที่ 12 ไปนั่นเองครับ อันดับที่ 11 พรีเซนต์ไมค์ได้รับคะแนนไปที่ 1,167 คะแนน อาจารย์ดีเจขาร็อกสุดแนวที่ทำอะไรไม่ธรรมดา ที่สังกัดอยู่ในโรงเรียน UA นั่นเองครับ อัตลักษณ์ของเขาคือเสียง เขาสามารถใช้เสียงแหลมสูง หรือเสียงทุ้มทรงพลัง โจมตีคู่ต่อสู้ในระยะไกลได้นั่นเอง ซึ่งอาจารย์ผู้นี้ได้ครองตำแหน่งความนิยมไปที่อันดับที่ 11 นั่นเองครับ และตอนนี้ก็มาถึงอันดับท็อป 10 กันแล้วนะครับว่าจะมีใครบ้าง โดยอันดับที่ 10 คือชิการาคิโทมุระ หัวโจกแห่งสมาพันธ์วายร้ายส่งเข้าประกวดอีกคนครับ เขาผู้นี้ได้รับคะแนนไปถึง 1,170 คะแนน โทมุระเป็นคนผอม และมีผมสีฟ้าอ่อน แล้วเขานั้นมักจะนำหน้ากากที่เป็นรูปมือนั้นมาติดเอาไว้ในใบหน้าตลอดเวลา โดยลักษณะของเขาคือการเสื่อมสลาย เมื่อเขานั้นสัมผัสอะไร เขาจะสามารถทำสิ่งนั้นให้เสื่อมสลายไปได้ แม้กระทั่งร่างกายของมนุษย์ของเราเองก็ตาม โดยโทมุระนั้นเป็นอัจฉริยะในการก่ออาชญากรรมรุนแรง โดยเป้าหมายของเขาคือการทำลายเครื่องหมายแห่งสันติภาพอย่างออไมนั่นเอง ซึ่งเขาเองนั้นก็สามารถเข้ามาติดในอันดับที่ 10 ของเราได้นั่นเองนะครับ อันดับที่ 9 ชินโดโย ได้รับคะแนนไปถึง 1,244 คะแนน นับว่าแปลกใจอยู่ไม่น้อยครับที่เขานั้นได้เข้ามาติดอันดับท็อป 10 ได้ กับหนุ่มที่มีอัธยาศัยและอารมณ์ดีคนนี้ เป็นเด็กนักเรียนชั้นปีที่ 2 จากโรงเรียนเคสึบุสึหนึ่งในโรงเรียนบ่มเพาะฮีโร่ โดยอัตลักษณ์ของเขานั้นเป็นลักษณะของการสั่นสะเทือน เขาสามารถแตะวัตถุอะไรก็ได้ โดยจะเกิดแรงอัปเตอร์ช็อคตามมา โดยแรงสั่นสะเทือนนี้จะส่งออกมาจากร่างกายของเขานั่นเอง ซึ่งเขาเองนั้นก็ได้รับความนิยมจากประเทศญี่ปุ่นไปที่อันดับที่ 9 นั่นเองครับ อันดับที่ 8 เอนเดเวอร์ ได้รับคะแนนไปถึง 1,344 คะแนน ซึ่งเขาผู้นี้นั้นเป็นคู่แข่งออไม้ตลอดกาลนั่นเองนะครับ ที่คอยจะแย่งเป็นอันดับหนึ่งจากออไม้ด้วย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ จึงเป็นฉายาที่ 2 ตลอดกาลนั่นเองครับ แต่ล่าสุดหลังจากที่ออไม้ได้สูญเสียพลังไป เอนเดเวอร์ก็สามารถขึ้นมาเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งแทน แต่การขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนี้ เขาเองนั้นไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ เขาเป็นฮีโร่สายโหดดุดันแต่แข็งแกร่ง และมีความทะเยอทะยานสูง อัตลักษณ์ของเขาคือไฟ เขาสามารถควบคุมเปลวไฟออกจากร่างกายได้ และมีความร้อนสูง สมกับเป็นฮีโร่ที่เก่งอันดับต้นๆของเรื่องนี้ด้วยครับ โดยเขาเองนั้นครองความยิ่งใหญ่ในคะแนนความนิยมจากเรื่องนี้ไปที่อันดับที่ 8 นั่นเองครับ อันดับที่ 7 Wing Hero Hawk ได้รับคะแนนไปถึง 1,962 คะแนนกันเลยทีเดียว ตัวละครนี้นับว่าเป็นตัวละครที่ผมนั้นชอบเป็นพิเศษครับ เป็นฮีโร่อันดับที่ 2 ภายใต้อายุแค่ 22 ปีเท่านั้น ถือว่าเป็นฮีโร่ที่อายุน้อยและประสบความสำเร็จในสายงานนี้ โดยอัตลักษณ์ของเขาคือปีกเหล็กกล้า ซึ่งมีขนที่แข็งแรงและยืดหยุ่น เขาสามารถควบคุมเส้นขนของเขาได้ทีละเส้นได้อย่างอิสระอีกด้วย และสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้อยู่หมัด โดยเขาเองนั้นได้ครองคะแนนความนิยมจากประเทศญี่ปุ่นไปที่อันดับที่ 7 นั่นเองครับ อันดับที่ 6 คิริชิมะ เออิจิโร่ ได้รับคะแนนไปถึง 1,999 คะแนน เป็นนักเรียนฮีโร่เพียงไม่กี่คนเองนะครับที่สามารถตีสนิทกับบาคุโกได้ เขาเป็นคนที่มีความตั้งใจสูง มุ่งมั่น ตั้งใจ และพร้อมที่จะเป็นฮีโร่ที่ช่วยเหลือทุกคนอย่างไม่รังเล โดยอัตลักษณ์ของตัวละครของเขาเองนั้นคือการแข็งตัว เขาสามารถทำให้ร่างกายของเขานั้นแข็งขึ้นด้วยการควบแน่นพลังงานอย่างรวดเร็วนั่นเอง ซึ่งเขาเองก็สามารถมัดใจคนดูได้ในอันดับที่ 6 นั่นเองครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 5 กันแล้วนะครับ อย่าง ไอซาวะโชตะ หนึ่งในตัวละครที่ผมนั้นโปรดปรานอีกตัวหนึ่ง ได้รับคะแนนไปถึง 2,708 คะแนนกันเลยทีเดียว อาจารย์ประจำชั้นห้อง 1A ห้องของตัวละครหลักของเรื่องนี้ เขาเป็นคนที่หน้าตาเซ็งอยู่ตลอดเวลา และเขาเองก็สามารถที่จะนอนได้ทุกที่ด้วยเช่นกัน โดยเขานั้นเป็นคนที่มีบุคลิกที่ตรงกันข้ามกับออไมทุกอย่าง และมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขา คือมีผ้าพันคอที่เป็นอาวุธได้ โดยอัตลักษณ์ของเขาคือการลบล้าง อัตลักษณ์นี้สามารถลบล้างอัตลักษณ์ของคนอื่นได้ โดยการมองเพียงหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเพียงหลับตาหรือกระพริบตาขึ้นมาเมื่อไหร่ การลบล้างอัตลักษณ์นั้นก็จะสิ้นสุดลงนั่นเอง โดยพี่แกนั้นสามารถเข้ามาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเราได้แบบไม่ยากเย็นเลยครับผม อันดับที่ 4 อิดะเทนยะ ได้รับคะแนนไปถึง 3,722 คะแนนกันเลยทีเดียว เขาคือหัวหน้าห้องเรียนชั้น 1A นั่นเองครับผม เป็นคนที่ตั้งใจทำทุกอย่าง และมีความตั้งใจสูง เขาเป็นคนที่จริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ และมีความตั้งใจเด็ดเดี่ยว และมีความเป็นผู้นำสูงมาก อัตลักษณ์ของเขาคือเครื่องยนต์ บริเวณขาของเขานั้นมีลูกสูบที่ยื่นออกมาจากขาของเขา เขาสามารถเพิ่มความเร็วได้เหนือมนุษย์ทั่วไปด้วยการวิ่งออกมานั่นเอง ซึ่งเขานั้นสามารถติดอันดับที่ 4 ได้แบบไม่ยากเย็นเลยครับผม และมาถึงท็อป 3 กันแล้วนะครับผม ถึงตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆเองนั้นก็สามารถที่จะเดาได้ว่าใน3ตัวละครนี้จะมีใครติดเข้ามาบ้าง โดยอันดับที่ 3 นั้นคือ โทโดโรกิโชโตะ อัจฉริยะของห้องเรียน 1A นั่นเองนะครับ เขาเป็นหนึ่งในลูกชายแท้ๆของเอนเดเวอร์นั่นเองครับ แต่เขาเองนั้นไม่ค่อยชอบขี้หน้าพ่อของเขาสักเท่าไหร่ นับว่าโทโดโรกินั้นมีความครบเครื่องในเรื่องของการต่อสู้เป็นอย่างมาก โดยอัตลักษณ์ของเขานั้นคือครึ่งไฟครึ่งน้ำแข็ง โดยก็ตามชื่อครับผม เขาสามารถควบคุมไฟจากซีกซ้าย โดยการผ่านสืบทอดพลังมาจากพ่อของเขา และซีกขวาควบคุมน้ำแข็งที่ส่งผ่านการสืบทอดพลังมาจากแม่ของเขานั่นเองครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 2 ของเรานั้นเองนั่นก็คือมิโดริยะอิซึคุ พระเอกของเรื่องนี้ หรือทุกคนมักจะเรียกเขาว่าเดกุนั่นเอง ที่ได้รับคะแนนไปที่ 8,115 คะแนนกันเลยทีเดียว เขาเป็นเพียงหนึ่งในตัวละครเดียวใน 20 อันดับนี้ ที่เป็นคนไร้อัตลักษณ์นั่นเอง หรือไม่มีอัตลักษณ์ตั้งแต่เกิด โดยเขามีความฝันที่จะเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่เหมือนออไมท์ไอดอลของเขา แต่โชคชะตาก็เหมือนจะเข้าข้างของเขา โดยที่ตัวของมิโดริยะเองนั้น เขาได้รับการสืบทอดพลังที่แข็งแกร่งอย่าง One for All ที่ได้รับการสืบทอดมาจากออไมท์นั่นเอง โดยตัวละครของเขาก็ได้เป็นตัวละครขวัญใจแฟนคลับเป็นอันดับที่ 2 นั่นเองครับ และมาถึงอันดับที่ 1 ตัวละครที่ได้รับความนิยมที่ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งนี้มาหลายสมัย พ่อทุกสถาบันอย่างบาคุโกคัตสึกิ แชมป์เก่าจากปีที่แล้วด้วยครับ ที่ได้รับคะแนนไปที่ 14,937 คะแนนกันเลยทีเดียวครับ เด็กหนุ่มเจ้าอารมณ์ผู้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้ บาคุโกเป็นเพื่อนเล่นตั้งแต่สมัยเด็กของมิโดริยะเลยนะครับ พระเอกของเรื่องนี้ แต่ตัวเขามักจะดูถูกมิโดริยะเรื่องความที่อ่อนแอกว่า บาคุโกเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตัวเอง และมุ่งมั่นที่จะเป็นฮีโร่ที่เหนือกว่าทุกคน อัตลักษณ์ของเขาคือการระเบิด โดยการระเบิดนี้เกิดจากปฏิกิริยาการไหลของเหงื่อที่ออกมานั่นเอง ยิ่งมีเหงื่อที่มากออกมาเท่าไหร่ อัตลักษณ์ของเขานั้นก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก และตัวละครนี้นับว่าเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมมากกว่าตัวพระเอกของเรื่องนี้ไปแล้วด้วย โดยข้อมูลที่ผมอ้างอิงมานี้ ผมขอย้ำนะครับว่าผมอ้างอิงมาจากในอนิเมะเป็นหลักนะครับ ใครที่มีข้อมูลเสริมอะไรมากกว่านี้ ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และตัวละครตัวไหนในเรื่องนี้ที่เพื่อนๆชอบ และอันดับนั้นได้ตรงใจกับเพื่อนๆหรือไม่ หรือไม่ได้ติดอันดับในนี้ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม และถ้าหากข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจหล่อเลี้ยงช่องน้อยๆช่องนี้ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปหน้ากันต่อไป สำหรับวันนี้ทางช่อง Cut Scene Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ